โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยบริเวณชุมชนแหลมตุ๊กแกหมู่ 4 ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต จำนวน 4 ครัวเรือน การลงพื้นที่ครั้งนี้นำโดยนายแพทย์กิตติ ปรมัตถผลแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันจากโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตพร้อมด้วยทีมงานจากแผนกเวชกรรมสังคมนักกายภาพบำบัดและอาสาสมัครประจำหมู่บ้านร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อให้บริการดูแลสุขภาพแก่ผู้ป่วยในพื้นที่ถึงบ้าน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่ต้องการการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งมอบกายอุปกรณ์ให้กับผู้ป่วย โดยมีทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ให้บริการตรวจสุขภาพผู้ป่วย พร้อมให้การดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างใกล้ชิด โดยมีการประเมินสภาพร่างกายและการดูแลอาการแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังให้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแลผู้ป่วยในเรื่องการปฏิบัติตัวเช่น การดูแลสุขอนามัยของผู้ป่วยติดเตียง และการบริหารจัดการเรื่องการทานยาให้ตรงตามคำสั่งแพทย์ เพื่อให้กระบวนการรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันยังส่งมอบไม้เท้าค้ำยัน3ขาจำนวน 4 ตัวให้กับผู้ป่วยภายใต้โครงการ อบจ.ประคองกายคลายทุกข์ของอบจ.ภูเก็ตโครงการอบจ.ประคองกายคลายทุกข์เป็นอีกหนึ่งโครงการที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของอบจ.ภูเก็ตในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ให้กับชาวภูเก็ตเพื่อช่วยบรรเทาความลำบากของผู้ป่วยและครอบครัวส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านการเคลื่อนไหวเพิ่มความสะดวกในการใช้ชีวิตมากขึ้น
แล้วก็ไม้เท้า
ซึ่งทำมันก็ไม่ฟัง
แล้วก็มีเท้า
พอฝนตกแล้วมันจะ
แล้วก็เท้าฟ้า
อะไร แล้วก็ไปแม่เท้าวิ่งเลย
ถึงจะเอาหยอกที่ ไม้เท้าไปก่อนค่ะไม้เท้าไปก่อน
แม่เท้าไปดูลูก ไม่รู้จักกินได้บ้างก็
แล้วก็เท้า
เดี๋ยวเราไปเอาไม้เท้าหรอ
แล้วก็ปนี้
แม่เท้าแล้วเราจะติดพวกมันเดี๋ยว
ได้ไหม
วันนี้ก็ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตแล้วก็คณะอสม.ของหมู่ 4ของในเขต รัษฎานะฮะก็มาเยี่ยมเยียนผู้ป่วย ผู้พิการแล้วก็ โรคเรื้อรังต่างๆนะฮะ แล้ววันนี้ก็ทาง โรงพยาบาลก็ได้มามอบอุปกรณ์ช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้พิการจำนวนทั้งสิ้น 4 รายนะให้กับ ผู้ที่ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางการแพทย์ครับ ที่ในบริเวณหมู่ 4 นี้ก็มีผู้ป่วย จำนวนมากที่เป็นโรคเรื้อรังนะโดยเฉพาะเบาหวาน แล้วก็ความดันโลหิตสูง ครับ เราก็ลงมาดูเกือบ ทุกสัปดาห์นะ เพื่อบรรเทาปัญหาให้กับ ประชาชนที่มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ